ดูเพลินเลยนะ ออกจากจอเดี๋ยวนี้เลยครับ นั่นแน่แอบมาดูดนมข้นหวานของแม่ วันนี้เป็นวันเกิดพี่ทูนะคะ แม่เอแอบมาบีบเค้กให้พี่ทูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ หลังจากบีบเค้กสวยๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าพี่ทูกับแม่จะแต่งหน้าเค้กให้สดใสสวยงามได้ยังไง
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday
อ่ะวางไว้ตรงไหนคะ Happy birthday to โอ้สวยมาก
you. ใช่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ ค่อยๆโรยค่ะ คิดก่อน ไหนฝาอยู่ไหนฝาอีกอันนึงอยู่ไหนคะ ค่อยๆคิดก่อน
ดื้อดื้อดื้อ
เอาทีละเม็ดเอาทีละเม็ด
ดื้อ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 
ดื้อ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 
อันนี้กินได้หรือเปล่า
ได้ ผสมผสมบ้างว้ายเข้าปากอย่างเดียวเลยอ่ะ กินได้ไหม
ไม่ได้
ได้โหมันเป็นช็อกโกแลตแม่ว่าแม่ซื้อมันน้อยไปละปลาทูกินสักแกรบแกรบแกรบเลย อันนี้เค้กเราเอาไปให้ใครบ้างคะลูก
ไม่รู้สิ
ฮะ
อันเนี้ยพวกเนี้ยทูจะไปแบ่ง
อือฮะ
และพวกเนี้ยทูจะไปแบ่ง
อ๋อ
และอันนี้ของแม่
อันไหนคะ อันนี้ของใคร
ของทู
อืม
ครับ เค้กปลาทูมาแล้วครับ เคโอริโอเคโอริโอ
เค้กอะไรนะ
เคโอริโอ
ใครทำ โอ้นานทำตาเลอะเลย โอ้ยขอโทษยังครับ
ขอโทษครับ
ทำสวยๆหน่อย ขอโทษครับสวยๆหน่อยครับ อันนี้มันเป็นปีศาจไม่น่ารัก
เราตอนนี้เราจะไปที่ให้อาหารบัว เราจะไปที่ให้อาหารบัวแล้วเราจะไปให้อาหารปลาด้วย
ครับ
เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
โอเค แล้วก็โอเค
ไม่กู
หนึ่งวันของเป็นอุ้ยจริง ๆ วันนี้เป็นวันเกิดปะทูนะ ใช่ไหม
ตอนนี้
เดี๋ยวขอบคุณทุกคนหรือยังที่
ของขี้
อวยพรวันเกิดให้ปะทู
คาทู
สุขภาพแข็งแรง
ช่วยไปแดง
ขอให้ทุกคน
ไปดูกู
ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ
ขอคนครับ
อะไร
ไปเปิด